ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำสองคลองนะครับ
วันนี้นะคะพาลูกๆมาเที่ยวตลาดน้ำสองคลองจริงๆช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเดือนมีนาซึ่งตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะข้างนอกจริงๆตอนแรกเนี่ยแม่ก็คิดอยู่ว่า พาลูกมาที่นี่จะรอดไหมจะร้อนหรือเปล่านะคะแต่ปรากฏว่าคือที่นี่ไม่มีแอร์เนาะแต่ว่าบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็มันติดคลองรอบด้านนะคะก็เลยเนี่ยนั่งอยู่ก็จะเห็นลมพัดมาเรื่อยๆนะคะก็บรรยากาศสบายดีแล้วก็ไม่แออัดมากเนาะจริงๆก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะแต่ว่า ก็ลักษณะน่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าที่เนี่ยมันจะแออัดน้อยกว่าคนน้อยกว่านะคะแล้วก็อาหารก็อร่อยนะแต่ว่า อย่างวันนี้ที่เราทานกันนะที่แนะนำก็คือหมูสะเต๊ะนะคะร้านหนูดีนะคะก็เป็นหมูสะเต๊ะที่ น้ำจิ้มอร่อยนะ เครื่องเทศแบบว่าเยอะดีนะคะเผ็ดนิดนึงแม่ต้องกินแบบหมูจิ้มไม้ไม่จิ้มไม้สลับกันไปนะคะเพราะว่าแม่ไม่ชอบกินเผ็ด
<laughs> ไหนลองถามสิ กำลังปรุงอยู่เลยอ่ะลองดู เอ้ยเอ้ย อ่ะพ่อถามแทนก็ได้หมูสะเต๊ะอร่อยมากเลยแล้วก็ตัวน้ำจิ้มนี้อร่อยมากครับ
จ้า เหรอคะขอบคุณมาก
ตรงนี้มีเขาเรียกว่าอะไร สูตรที่มันดูแบบเคล็ดลับหรือว่าความพิเศษของที่นี่เนี่ยมันคืออะไรเอ่ย
งั้นเดี๋ยวให้คุณพี่ดุษฎี
ค่ะน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มจะเป็นถั่วล้วนค่ะ เราจะไม่ผสมอะไรนอกจากถั่วน้ำตาลแล้วก็เกลือเท่านั้น ระยะเวลาในการเคี่ยวประมาณ2 ชั่วโมง จนกระทั่งถั่วเริ่มแตกมัน นะคะ ส่วนหมูเราก็เลือกหมูสัน
ก็มีความนุ่มที่นี่เธอ
ค่ะใช่ แล้วก็หมักด้วยเครื่อง นะคะ
อืม
ก็จะเป็นน้ำตาลเกลือเหมือนกัน พวกนี้มันจะหมักแล้วทำให้นุ่มอยู่แล้ว
อืม
เราจะหมักด้วยเครื่องเทศอะ
แล้วก็ช่วงที่ว่าก่อนเราจะเสียบนี่เราต้องนวดให้น้ำที่เกิดจากหมูเราล้างหมูมันก็จะมีน้ำตกค้างใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะนวดให้น้ำมันแห้งงวดไป เพื่อที่ว่าเครื่องปรุงมันจะได้ซึมไปในเนื้อหมู และทำให้นุ่มด้วยค่ะ
นี่นะครับก็จะเป็นร้านหมูสะเต๊ะตลาดน้ำสองคลองนะครับกำลัง
ค่ะอันนี้เราก็มีค่ะ
นี่เลยครับผม
เราก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ
อันนี้คือยังไงครับผม
อันนี้หมูสะเต๊ะเข่งค่ะเราขาย15ไม้100 บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ25ไม้เราขาย150ค่ะ
ก็จะสะดวกต่อการซื้อกลับบ้านเอาไปเนี่ย
กลับบ้านใช่บางคนเขาก็ไม่อยากรอ
อันนี้เหมาะเป็นของฝากค่ะ
มาเป็นของฝาก
อันนี้เหมาะเป็นของฝากแต่อันนี้จะสวยงามช่วงปีใหม่ขายดีมาก
เขาเรียกหมูสะเต๊ะเข่งค่ะ
อืม
<laughs> เราสามารถเราเข่งอันเนี้ยไป รีไซเคิลทำอะไร
ไปอแดปทำอะไรได้ใส่ของใส่อะไรบางมี
เอาไปนึ่งอะไรก็ได้ค่ะ
บางคนก็เอาไปใส่ของนึ่งอย่างเช่นอะไร อะไรอะไรอ่ะ
ก็เหมือนเข่งปลาทูค่ะ
เออใช่
อืม ครับก็แนะนำนะครับสำหรับหมูสะเต๊ะร้านหนูดีตลาดน้ำ
ดีๆหมูสะเต๊ะ
หมูดีๆ
เรามีนำบัตรด้วยนะคะ
ครับผม
นี่ค่ะ
ครับ
เนาะเราก็จะมีข้าวผัดปูก็อร่อยนะคะ รสชาติก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่จัดจ้านมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เด็กๆผู้สูงอายุ ก็ทานได้ทานดีนะคะ น้ำก็โอเคนะ แม่สั่งน้ำชามะนาว แล้วก็ใช้น้ำผึ้งแทนไซรัปแทนน้ำเชื่อมนะคะ อัญชาทานก็ชอบก็อร่อย2แก้ว50 บาทอะเนาะราคาก็ไม่แพงด้วยช่วงโควิดแบบนี้ก็เหมาะค่ะที่จะมาที่นี่เนาะแนะนำนะคะ จริงๆที่นี่เนี่ย เมื่อก่อนก็มีชาวต่างชาติมาเยี่ยมเยียนบ่อยเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็อยู่ในแถบตลิ่งชันพวก นักท่องเที่ยวที่ขี่จักรยานมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบมาแวะกันที่นี่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีชาวต่างชาติแล้ว ก็เราคนไทยด้วยกันเนาะก็ ถ้านึกถึงแบบบรรยากาศริมน้ำหาข้าวกินวันเสาร์อาทิตย์สบายๆราคาไม่แพง บรรยากาศดีๆ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันค่ะ
สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ที่นี่เนี่ยมันจะมีลักษณะของการเปิดเพลงนะครับที่ อาจจะใช้คำว่าย้อนยุคไหมจริงๆแล้วมันจะเขาเรียกว่า เหมือนจะมีธีมหลักของตลาดอยู่นิดหน่อยแต่ทีนี้แต่ละร้านเนี่ยนะครับเหมือนกับเขาก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับบางร้านบางโซนมันจะแบ่งเป็นโซนด้านหน้านะครับมันจะคล้ายๆผังจะคล้ายๆเป็นรูปตัว L ตัว L ด้านนู้นร้านนู้นชอบเพลงหนึ่งสไตล์หนึ่งก็ เป็นเพลงหนึ่งนะครับร้านขยับเข้ามานะครับมันก็จะเป็นสไตล์เพลงไทยนะครับอาจ จะเป็นสไตล์เพลงไทยแต่ว่าจะเป็นยุคเก่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุนทราภรณ์อะไรพวกเนี้ยก็ยังมีอยู่นะครับ ทีนี้มาขยับมาทางด้านเนี่ยนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นะครับกินร้านข้าวผัดปูนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ย แถวๆนั้นแถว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 เนี่ยครับตามนิ้วชี้นะครับ อันนี้ก็คือร้านข้าวผัดปูนะครับที่เพิ่งทานมาสักครู่นะครับ อย่างที่ ออมบอกไปว่ารสชาติก็ถือว่าอร่อย ทีนี้ดนตรีของเขานะครับ ก็จะเป็น ดนตรีแนว เขาเรียกว่าอะไรอะแน
แนวกองอยากจำ
ว ยุค 90 80 ถึง 90 นะครับ ดนตรีจะเป็นเพลงร็อกยุค 80 ถึง 90 นะครับ สมองจะเบลอๆนึกไม่ค่อยออกแล้วนะครับ ว่าวงจะเป็น วงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวกลับไปนึกที่บ้านก่อนจากดนตรีที่ได้ยินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูว่าเขาเปิดเพลงอะไรให้เราฟังนะครับ ซึ่งก็จะเป็น เพลงเก่าๆนะครับ แต่ว่าบรรยากาศก็จะคึกคักสนุกสนุกนะครับ ตามแนวของเจ้าของร้านนะครับ ก็จะดู ร็อกนิดๆฮิปฮิปหน่อยๆนะครับ น่าจะยุคประมาณพันหมาบ้าของคุณ ชาติ ขอบจิตติอะไรยุคประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นยุคประมาณนั้นนะฮะยะ ครับก็น่าจะเป็นยุคเพลงของยุคดนตรีที่ถ่ายทอดออกมานะครับ ส่วนอาหารของแกก็ดูอร่อยดีนะครับ วิธีทำก็ใช้กระทะเหล็กผัดง่าย ๆนะครับ เป็นสายข้าวผัดแบบมีความโบราณเป็นข้าวผัดที่มีกลิ่นอายโบราณอยู่ แต่ก็มีความอร่อยอยู่นะครับกลมกล่อมอยู่ นะครับ จริงๆก็ดูแล้วมีน่าสนใจหลายร้านนะครับ
แล้วว่าตลาดย้อนยุค
โอเคครับ ก็คือวิธีการปรุงวิธีการอะไรหลาย ๆ อย่างก็จะมีความเป็นย้อนยุคอยู่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากนัก แต่ก็อร่อยตามธรรมชาติของรสชาตินะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะพาลองเดินดูตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้นะครับเอาตอนนี้ก็ เท่านี้กันก่อน นะจ๊ะ
แล้วก็
ร้าน
ขอโชว์แมสหน่อยได้มา ถอดใส่ให้ครับ นี่ครับ มันจะหายใจง่ายนะครับ
แมสกระดาษก็หายใจง่ายกว่านะ
อย่าไปเชื่อน้องผม
มันนำเชื่อม
เออ เออ
ต้องไปซื้อข้าว
แล้ว
ไส้อั่วจิ๋วค่ะ
อันนี้คือจะเป็นสูตรแบบไหนครับเนี่ยไอ้ไส้
ของทางเหนือค่ะ
อันนี้สูตรของทางเหนือค่ะเชียงรายค่ะ
สูตรทางเหนือ
อ๋ออย่างหมูสะเต๊ะนี่ก็สูตรของเชียงรายด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าไม่ใช่
ไม่ค่ะอันนี้สูตรภาคกลางค่ะสูตรของโบราณ
อ๋อ
อันนี้สูตรของคุณแม่
ของที่บ้านนะคะ
อืม
ของคุณแม่ของคุณยายเขาตกทอดกันมานะคะ
เมื่อสักครู่นะครับไปร้านหมูสะเต๊ะมาแล้วก็เขามีไส้อั่วจากเชียงรายด้วยนะครับแล้วก็ไส้อั่วก็เลย ได้ฟรีมาชิมเดี๋ยวผมก็จะลองชิมให้กับ คุณผู้ชมนะครับว่า อร่อยขนาดไหนแต่เป็นไส้อั่วจิ๋วจากเชียงรายครับเราคือ อืม อืม รสจะออก ละมุนละมุนนะครับก็คือ มันมีกลิ่นหอมเครื่องเทศเครื่องแบบทางเหนือนะฮะแล้วก็ ไม่ เขาเรียกว่า มันไม่เผ็ดจัดจ้านนะครับกินก็เพลินๆกำลังดีสามารถกินได้เรื่อยๆเลยได้ตลอดเวลานะครับ เด็กกินได้ไหม ถ้าเป็นวัยประมาณพี่อัญชาอาจจะเริ่มกินได้บ้างแล้วก็อาจจะกินกับอะไรที่ ตัดเผ็ดได้บ้างแต่ว่ามันก็ถือว่ามีความเผ็ดอยู่นะครับแต่ว่ามีความหอมๆนะครับกินหนึ่งละคำดีกว่าเพื่อจะได้รู้รสชาติเอง
ป.3 นะจ๊ะ
โอเคครับอร่อยอร่อยมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน A นะครับที่เดินเข้ามาสุดซอยหน่อยแต่ก็จะเป็นโซนคล้ายๆขายของที่ระลึกใช่ไหมครับแล้วก็เสื้อผ้าต่างๆแต่ตรงนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกที่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นผลงานทำมือตรงนี้มันมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวจะแนะนำกันหน่อย
ตรงนี้จะเป็นพวกของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆค่ะแล้วก็เป็นงานปั้นของจิ๋ว แล้วก็เป็นของฝากนะคะ ซึ่งเป็นงานที่ปั้นด้วยมือค่ะเป็นงานชิ้นเล็กๆอย่างเช่น ไข่นะคะ ปั้นโดยใช้ดินนะคะดินไทย นะคะเราก็ผสมสีให้ใกล้เคียง นะคะ
อย่างของจิ๋วพวกนี้ครับทำยากไหมครับใช้เวลาทำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ต้องฝึกค่ะถามว่ายากไหมไม่ยากเท่าไหร่แต่ต้องฝึกแล้วถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยฝึกมันทำให้มีสมาธิในการทำ ฝึกสมาธิไปในตัว นะคะ
อืม
ค่อยๆปั้นแล้วก็เขาจะ ฝึกให้ใจเย็นรู้จักการรอเพราะว่าพอปั้นเสร็จก็ต้องรอให้ดินเซ็ตตัวให้แข็งก่อนแล้วถึงจะมาจัดลง
อืม
ตะกร้า
ถ้าอย่างนี้ก็คือ มีการสอนหรือการ ที่จะประดิษฐ์ไหมครับแต่
ณตอนนี้ยังไม่ได้สอนค่ะแต่เมื่อก่อนนี้เคยสอนอยู่เด็กๆจะเรียนกันค่อนข้างเยอะ
อืม
นะคะ
อืม
สอนที่นี่ไหมคะ
ไม่ได้สอนที่นี่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่เด็กๆเนี่ยรุ่นสักป.3เลยแบบเรียนเยอะมาก
อื ม
นี่เขาก็
อืม
<laughs> ลองจับชมดูได้ค่ะถามได้
ครับเดี๋ยวเราเนี้ยครับดูผลงานเลย
ค่ะเป็นของฝากได้นะคะ
เรียนนี้แหละ
ว่ามีความละเอียดมาก
สวัสดีครับ
อ้าวแนะนำเลยคราวนี้
นี่นะครับเป็นหนังตะลุงครับ เป็นการแสดงของภาคใต้ครับ
อ๋อรู้นะ
อันนี้ก็ ดึงลงเป็นสวัสดีครับ
แนะนำร้านหน่อยแนะนำของร้านหน่อยที่เราไปดูมา
สวัสดี
อัน
เมื่อกี้
ที่เราไปดูมาเมื่อกี้ นี่ครับอันนี้เป็นนกฮูก
อันนี้เป็นนางฟ้าของหนูนะคะ มีพิซซ่าด้วย
ไม่เอา ไม่เป็นไร เอาเลยอ่ะแกะ
กินเองได้จะไปให้อาหารปลา
กินเองไหมเนี่ย
ไม่กินจ้ะ แม่
อ่า ไหนลองโยนลงไปสิ มันก็มีฮึบเลยมีใกล้ๆก็มีนะ ใกล้ๆก็มีไม่ต้องโยนไกลๆก็ได้นะ มีนะ
อะไร
อ่ะหมดแล้ววะ
นี่คือของขวัญของเด็กดี นี่เป็นของขวัญของเด็กดี โยนมั่ง เวลาเป็นเด็กจะได้โยนเป็น
ครับอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของที่ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน ก็คือตรงจุดนี้นะครับที่จะเป็น หน้าบัน เก่านะครับที่เป็นรูปของเทวดาถือ พานรัฐธรรมนูญนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยครับ เขียนถ้าเราไปดูนะครับ ตัวเลขนะครับพศน่าจะเขียนได้ว่าปี 85 นะครับก็คือน่าจะ2485นะครับ ก็น่าจะมีหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ตรงนี้มันมีนัยยะที่สำคัญน่าสนใจอยู่ก็คือว่าปกติแล้วนะครับขนบทางศาสนา ต่างๆนะครับมักจะเกี่ยวข้องกับ ที่แสดงออกทางสัญลักษณ์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับไตรภูมินะครับหรือถ้าเป็นวัดหลวงเนี่ยสัญญาทางประติมานนะครับก็อาจจะเป็น ภาพของ พระนารายณ์ทรงครุฑอะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่นี่ นะครับจะมีภาพเก่าที่จะเป็นหน้าบันเก่านะครับที่เป็นลวดลายของการถือรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆของการเกิดเขาเรียกว่าช่วงเวลาของศิลปะแบบคณะราษฎรนะครับที่อาจจะหลงเหลืออยู่ ไม่มากนักนะครับซึ่งการชูรัฐธรรมนูญของเทวดาเนี่ยอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในการสื่อสารทางสัญลักษณ์ให้ เกิดความหมายใหม่หรือการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า สิ่งที่สังคมควรจะ พูดถึงหรือยึดเหนี่ยวเป็นสิ่งสูงสุดของรัฐก็คือตัวของพานรัฐธรรมนูญนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการก่อเกิดของระบอบรัฐธรรมนูญแม้ว่า โดยนัยยะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งนะครับสำหรับประเทศของเราแล้วก็ตัวของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่อาจจะเป็นในลักษณะเดียวกับที่มีความพยายามสื่อสารทางความหมายของ 2475 ในการพยายามดึงรัฐธรรมนูญเป็นสัญลักษณ์ใหม่หรือศูนย์กลาง ศูนย์กลางทางความคิดความเชื่อหรือสิ่งสูงสุดที่ควรจะยึดถือเป็นคุณค่าของสังคม นะครับไม่สามารถที่จะปักหลักลงไปได้เพราะว่าก็มีการรัฐประหารเกิดขึ้นหลายครั้งรัฐธรรมนูญก็ถูกฉีกไปหลายฉบับนะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นตัวสะท้อนสัญลักษณ์หนึ่งที่มันมีความพยายามที่จะสถาปนาระบอบทางความคิดขึ้นมานะครับนอกจากผ่านพื้นที่ทางการเมืองพื้นที่สัญลักษณ์อื่นๆแล้วในพื้นที่ทางศาสนาเองก็มีความ สื่อสารผ่านทางสัญลักษณ์ด้วยนะครับก็สามารถมาดูได้ที่ ตลาดน้ำสองคลองนะครับตรงวัดตลิ่งชันครับ